A través de la gran oscuridad y más y más allá.
ก็โอเคครับทุกคนสวัสดีนะครับก็วันนี้อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะครับคลิปวันนี้คลิปจะมาปล่อยของนะครับทุกคนไม่ได้มีคาถาเวทมนต์อะไรนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาปล่อยของนะครับทุกคน ก็จะเป็นอะไรนะครับอะไรที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็จะเอามา แบ่งๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ใช้กันนะครับทุกคนก็ หาตังค์นะครับหาตังค์ไปทำเว็บแดงนะครับทุกคน นะครับก็เอามาขายนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ดีกว่าตั้งไว้แล้วมันแบบว่า มันตั้งไว้เฉยๆนะครับมันไม่ได้ใช้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนก็นี่นะครับชิ้นแรกนะครับ สวิงอาร์มนะครับทุกคน เป็นอาร์มมิเนียมนะครับ ของเวฟ125นะครับทุกคนเวฟ125ดีม125นะครับใส่ได้นะครับทุกคนเป็นสวิงอาร์มไข่นะครับยืด2นิ้วนะครับเบานะครับ ก็ชิ้นนี้นะครับทุกคน600นะครับ600รวมส่งอยากได้เอาไปเลยครับ600รวมส่งนะครับก็ ส่วนใครที่ว่าแบบว่าแพงอะไรพวกนี้ก็ผ่านได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ ใครอยากจะซื้อก็ซื้อได้นะครับใครที่ว่าแพงไปซื้อใหม่ดีกว่าอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้600รวมส่งนะครับ ส่งต่อครับส่งต่อ แล้วก็ อาร์มเดิมครับ ของ110ใส่กิ๊กนะครับใส่กิ๊กใส่กิ๊ก อาร์มเดิมก็ราคา600นะครับ600รวมส่งเหมือนกัน นะครับ600รวมส่งนะครับ นี่นะครับ ยังใหม่อยู่นะครับยังมีสติกเกอร์อยู่นะครับนี่ครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาใน Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวได้นะครับเดี๋ยว Facebook จะขึ้นไว้ตอนนี้นะครับ ปิ้งปิ้งปิ้ง ครับก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพักเท้านะครับพักเท้าเจาะของเวฟ125นะครับ ตัว R ตัว S นะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเจาะนะครับไล่เบานะครับเบาจริงนะครับ นี่นะครับเบาเบาเบา เบาได้เบานะครับ นี่นะครับแต่ว่ายางนี้ไม่ให้นะไปหาใส่กันเอาเองนะครับ ก็อันนี้เป็นคู่นะครับอีกอันหนึ่งผมยังใส่125อยู่นะครับ พักเท้าคู่นี้นะครับ 50,000หยอกหยอกหยอก500นะครับ500รวมส่งนะครับ ก็ต่อไปนะครับเป็น ถังน้ำมันมิเนียมนะครับ ของเวฟ110นะครับทุกคนนี่นะครับ นะครับก็ ราคาทั่วไปประมาณ 1,300 1,400นะครับทุกคนประมาณ 1,300 1,400แล้วแต่บางเพจนะครับของผมขาย 1,100รวมส่งนะครับ 1,100รวมส่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย เบานะครับเบาจริงนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ โอ้ ขนาดห่อเอาไว้แล้วนะครับยังมีฝุ่นนะครับ ก็อันนี้เป็นท่อเฮงนะครับท่อเฮงผ่าหมกนะครับ นี่นะครับ ท่อเฮงผ่าหมกนะครับก็อันนี้ตั้งแต่ ลูกเดิมนะครับลูกเดิมถึง54นะครับ ลูกเดิมถึง54นะครับใส่ได้นะครับคืออันนี้ผมซื้อมานานแล้วซื้อเป็นปีแล้วครับก็ ตอนนี้เวฟ110ก็ลูกเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ถามว่าตอนนั้นลูกเดิมมันขี่ดีไหมมันใส่ท่อนี้วิ่งดีไหมวิ่งดีขึ้นนะครับทุกคน ผมรับประกันเลยนะครับว่าวิ่งดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นปลายกลวยนิดนึงนะครับทรงมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรูปนะครับเดี๋ยวก็ผมจะขึ้นมาให้ดูนะครับว่ามันใส่แล้วมันจะทรงประมาณไหนนะครับโอเค ก็ลืมบอกราคานะครับ 1,900รวมส่ง นะครับ สียังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวล้างนิดนึงนะครับล้างนิดนึงก็โอเคนะครับอันนี้ 1,900รวมส่งนะครับทุกคน ก็นี่นะครับจานนี้ผมซื้อมา1,000นะครับขาย500นะครับ500รวมส่งไปเลย ง่ายๆขอคนคุยง่ายๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะ ครับแล้วก็ท่อนี้นะครับท่อ NTP นะครับของ ช่างหนึ่งเอาหุ่นท่าพระนะครับ อันนี้ก็ขายนะครับ ผมซื้อมาตอนนั้น 2,700 นะครับ ผมขาย 1,900นะครับ1,900รวมส่งเหมือนกันนะครับ ทุกคน ก็ยังใช้ได้ดีปกติอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำสีให้ใหม่นะครับ ทุกคน ถ้าใครเอาก็เดี๋ยวผมจะทำสีให้ใหม่นะครับ ทุกคน แล้วก็อันนี้ท่อเป็นสเต็ป54ถึง57นะครับ54มิลถึง57นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็โช้ค pod นะครับ โช้ค pod นี่ก็ขายนะครับ ที่จริงเป็นของปาวานนะครับ โช้ค pod อันนี้ผมซื้อมา1,800นะครับ ก็โช้ค pod อันนี้นะครับ มันยังใหม่ๆอยู่นะครับ ทุกคนนะครับดูนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ ตราอะไรพวกนี้ยังใหม่นะครับ ยังไม่ ลอกไม่เลือนไปนะครับ ก็ผมขอขายสัก1,500รวมส่งนะครับ ใครว่าแพงก็ผ่านก่อนได้เลยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ท่อเดี๋ยวผม ตอนนี้น้ำมันมันหมดนะครับ ทุกคนยังสตาร์ทไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอผมเติมน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับ ท้ายคลิปนะครับ ก็รอดูกันนะครับ ก็นะครับทุกคนอะไรที่ขายก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็อย่าลืมไปฟังเสียงท่อนะครับ ตอนท้ายคลิปกันนะครับ ก็ถามว่าขายทำไมนะครับ เพราะว่า คือตอนนี้ เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ก็ดีกว่าตั้งแบบว่าไม่ได้ใช้นะครับทุกคน แล้วก็ใครที่สนใจก็ทักมาใน inbox ได้เลยนะครับในเฟซนะครับ ก็อยากจะขึ้นเฟซไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มไว้ที่กระดิ่งด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ทุกคนก็โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ